สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องบ่าวเอกพาซ่อมนะครับกับผมบ่าวเอกวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาดู วิธีการเปลี่ยนมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับสำหรับ วันนี้ที่จะนำมา แนะนำนะครับ ก็เป็นเครื่องซักผ้าของยี่ห้อ samsung 8 กิโลนะครับ อาการก็คือมอเตอร์เสีย แล้วก็วันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ แล้วก็มาแนะนำทุกท่านนะครับเผื่อหลายท่านอยากจะทำเองนะครับ แล้วก็วิธีและก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับมอเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างของ เครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นชุดเกียร์นะครับ ในการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็คือถอดสายพานตัวนี้ออก ถอดช็อกเก็ตเสียบสายไฟนะครับ เราต้อง mark ไว้ด้วยนะครับว่า ฝั่งไหนนะครับเผื่อบางทีมันเหมือนกันนะครับ บางทีเราจะเสียบผิดทางก็จะทำให้การหมุนของมอเตอร์หรือว่ามอเตอร์ไม่ทำงานได้นะครับ ช็อกเก็ตตัวนี้แล้วก็ถอดน็อต2ตัวแล้วก็ถอดออกมานะครับ แล้วก็เอามอเตอร์ใหม่ใส่เข้าไปนะครับสำหรับมอเตอร์ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ samsung เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นของใหม่นะครับ เป็นของถอดนะครับ แท้ถอดนะครับ จากเครื่องที่ชุดเกียร์มันเสียนะครับ ชุดเกียร์มันเสียแต่มอเตอร์สามารถใช้งานได้ ตัวนี้ก็ได้แจ้งไปทางลูกค้าแล้วนะครับว่า เป็นมอเตอร์ถอดนะครับแท้ถอด นะครับ ใช้กับเครื่อง 8 โลเหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็โอเค นะครับ เพราะว่า ด้วยของเครื่องของลูกค้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีอายุนะครับ ก็เลยถ้าจะใส่ของใหม่ราคาจะสูงไปนะครับ ก็เลย ใช้เป็นมอเตอร์ถอดมือสองนะครับ หน้าตาของเครื่องก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ หน้าเขียวๆนะครับ ฝาเขียวๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งให้ดูต้องขออภัยนะครับ วันนี้ก็น่าจะ พอดูออกนะครับว่าหน้าตาบอร์ด <laughs> จะเอียงๆหน่อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับทีนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับ วิธีการถอดก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยว เรามาถอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องแล้วก็ถอดให้ดูนะครับ สำหรับการถอดนะครับ ก็เอาสายพานออกก่อนนะครับ ก็หาไขควงนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถงัดนะครับ แล้วก็ หมุนนะครับ งัดมามองเห็นหรือเปล่านะครับต้องขออภัยพอดีว่าพื้นที่มัน ไม่ค่อยอำนวยนิดนึงนะครับ วันนี้ทำหลังรถ <laughs> พอดีหน้าร้าน อีกฝั่งหนึ่งก็ วางของเต็มอยู่นะครับ ก็เลย วาง ทำลำบากนะครับ ก็เอาสายพานออกมา ที่เหลือก็ถอดสายไฟช็อกเก็ตชุดนี้นะครับ ทีนี้มีตัวล็อกอยู่นะครับ แล้วเราก็ กดนะครับ กดแล้วก็ดึงออกมา อาจจะยากนิดนึงครับ ก็คือเอาไขควงเช็คไฟหรือว่าไขควงอะไรก็ดันกดฝั่งหนึ่งให้มันให้ตัวล็อกมันหลุดมาก่อนนะครับ มันจะมีเดือยล็อกเข้าไปข้างในนะครับ ค่อยกดมันออกมานะครับเดือยล็อกมันจะมีเดือยล็อกอยู่ เหมือนเราบีบมันเข้าแบบนี้นะครับ มองเห็นไหมครับบีบมันเข้าแบบนี้ บีบแล้วก็ดึงมันออกมานะครับ ดูตำแหน่งของมันด้วยนะครับเสร็จแล้ว ก็ถอดน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ จะใช้ประแจเบอร์14นะครับ นี่ผมจะใช้บล็อกนะครับจะง่ายนะครับถ้าใครไม่มีบล็อกก็เป็น ประแจตัวทีก็จะ สะดวกนะครับ ถ้าไม่มีตัวทีก็เป็นปากตายหรือแหวนก็ได้แต่ว่าจะลำบากนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับถอดออกมาแล้วนี่คือมอเตอร์ตัวเก่านะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือมันไม่มีแรงนะครับ เช็คคิดว่าเป็นชุดคาปาเสียแต่ก็ไม่เสียนะครับ ไม่เสีย ทีนี้นะครับเราก็ใส่มอเตอร์ ตัวใหม่เข้าไปนะครับหากว่าเราไม่มีมอเตอร์ถอดนะครับ ถ้าซื้อมอเตอร์ตัวใหม่เนี่ย เราก็ดูที่ nameplate แล้วกันนะครับพอถอดออกมาแล้วเราก็ดูที่ nameplate ของตัวมอเตอร์นะครับว่า กำลังกี่วัตต์นะครับ กำลังไฟนะครับ หรือเพื่อความมั่นใจเราถอดมอเตอร์ไปที่ร้านนะครับหรือ ดูรุ่นของเครื่องซักผ้านะครับว่ามันใช้กับมอเตอร์ กี่วัตต์นะครับกำลังเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับสเปคของมอเตอร์ <coughs> ใช้กับ8โลนะครับบางทีบางรุ่นมันมา8โลอาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับอาจจะคาดเคลื่อนเล็กน้อยก็ ไม่น่ามีปัญหานะครับบางรุ่นอาจจะ อยู่ที่240 วัตต์45 วัตต์ บางตัวอาจจะเป็น250 วัตต์215 วัตต์อย่างเงี้ยครับต่างกันเล็กน้อยใช้ได้นะครับดูที่รอบนะครับ 1,200 รอบ นะครับ ตัวนั้นก็ 1,200 รอบเท่ากันนะครับวัตต์ตัวนั้นจะอยู่ที่245 วัตต์นะครับ245 วัตต์นะครับใช่ผมจำไม่ผิด ใช่ครับตัวนั้นจะอยู่ที่245 วัตต์แต่ตัวนี้รอบตัวนี้กำลังไฟจะ แรงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ255 วัตต์ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับตัวนี้จะแรงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ <laughs> ดูแทบไม่แตกต่างนะครับ ด้วยกับเครื่อง ก็ใส่เข้าไปนะครับ เพราะด้วยอายุของเครื่องก็อายุพอสมควรนะครับดังนั้นถ้าเราจะไปซื้อมอเตอร์ที่มัน ของใหม่นะครับก็ราคา ค่อนข้างสูงนะครับรวมค่าช่างรวมค่าเปลี่ยนนะครับมอเตอร์นี่ก็มีลูกพันกว่านะครับใหญ่ พันกว่าบาทนะครับ รวมค่าช่างแล้วก็มี 2,000 กว่านะครับก็ไม่น่าคุ้มกับ เครื่องสเปคนี้นะครับ ก็ใส่มอเตอร์ถอดก็จะเบาลงไปหน่อยนะครับ ลูกหลักร้อย รวมค่าช่างแล้วก็เต็มที่ก็ประมาณพัน ต้นๆนะครับไม่เกิน 1,500ครับ ใส่แล้วก็ขันเข้าเหมือนเดิมนะครับ สายพานสายพานอยู่นี่ ใส่สายพานเข้าไปเลย ทีนี้เราก็มาปรับตั้งสายพานนะครับพอเราใส่สายพานเรียบร้อยแล้วก็ปรับตั้งเรียบร้อย ค่อยดันขึ้นนะครับ พยายามใส่ให้มันอยู่ตรงกลางก่อนนะครับ มันอยู่ตรงกลางก่อน แล้วเราค่อยมาปรับลดปรับอะไรเอานะครับปรับลดของระยะเอา ก็ดันขึ้นไปนะครับให้อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะดันขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นลงนิดนึงครับ ให้มันพอดีกัน ใช้ของผิดประเภทนะครับ นี่ผมจะพยายามปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อจะได้ ปรับง่ายๆ ทีนี้ผมก็จะมางัดฝั่งนี้ทีนี้ครับ โอ้หลุด เบื้องต้นก่อนนะครับ ระยะ ได้ครับสายพาน โอเคไม่หย่อนไม่ตึงมากนะครับเดี๋ยว อาจจะปรับนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมปรับฝั่งนี้หน่อยนึง ได้อยู่ครับ ถ้าสายพานมันตึงมากมันก็จะดึงชุดแกนตัวนี้นะครับ พอได้เดี๋ยวผมจะล็อกแน่นเลย เอาให้แน่นนะครับ ทีนี้ก็เสียบ สายไฟนะครับเสียบสายไฟ ให้เรียบร้อยนะครับ สายไฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวผม ต้องฉีด ล้างทำความสะอาดช็อกเก็ตตัวนี้หน่อยนะครับเพื่อป้องกัน เขาเรียกว่าคราบคาร์บอนเวลาเราเสียบเข้าไปนะครับเผื่อมัน มีปัญหา เรื่องไฟวิ่งได้ไม่ค่อยดีอาจจะทำให้มอเตอร์ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมฉีดล้างด้วยสเปรย์ไล่ความชื้นก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่เรียบร้อยครับสายพานปกติ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับว่า มันหมุนโอเคไหมที่เราใส่ไปนะครับ ครับ
โอเคนะครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนมอเตอร์ เครื่องซักผ้า samsung 8 กิโลวันนี้นะครับ ผมก็ได้ ทำการสาธิตนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ต้องการทำเองนะครับ อาจจะมีพื้นฐานช่างบ้างหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับ ก็หวังว่าดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ ก็คงจะทำเป็นนะครับ และหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับในการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าจะซ่อมหรือจะตรวจเช็คอย่าลืมถอดปลั๊กไฟออกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมบ่าวเอกก็ต้อง ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ